สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสมาชิกช่องร้อยเรื่องรักทุกท่าน กลับเข้าสู่พื้นที่แห่งการบอกเล่าเรื่องราวของหัวใจ พื้นที่ที่เราจะมาสำรวจความรู้สึกอันซับซ้อน ที่บางครั้งก็งดงาม บางครั้งก็เจ็บปวด และบางครั้งก็ท้าทายทุกความเข้าใจที่เราเคยมี เคยสงสัยกันไหมคะว่า เส้นบางๆที่ขีดกั้นระหว่างความถูกต้องกับความถูกใจนั้นอยู่ตรงไหน หากหัวใจเดินทางไปในเส้นทางที่ไม่ควร แต่กลับพบความสุขและความเต็มเต็มอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เราควรจะเลือกเดินต่อไป หรือหันหลังกลับ แม้ว่าการหันหลังกลับนั้น อาจหมายถึงการต้องใช้ชีวิตอยู่กับความว่างเปล่าไปตลอดกาล วันนี้เรามีเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะชวนทุกท่านมาร่วมค้นหาคำตอบนี้ไปด้วยกันค่ะ เป็นเรื่องราวของคนสามคนที่โชคชะตาได้นำพาให้พวกเขามาวนเวียนอยู่ในวงโคจรของกันและกัน ก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่สังคมอาจจะไม่ได้คุ้นเคยนัก เรื่องราวของ นิด บอย และโอ๊ตค่ะ ขอให้ทุกท่านทำใจให้สบาย เปิดใจให้กว้าง แล้วลองเดินทางเข้าไปสู่โลกของพวกเขาพร้อมๆกันนะคะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นที่บ้านหลังเล็กๆที่แสนอบอุ่นหลังหนึ่ง บ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรักของนิดและบอย นิดเป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่มีเสน่ห์ เธอดูแลเอาใจใส่บอย แฟนหนุ่มของเธอเป็นอย่างดีไม่เคยตกบกพร่อง ในสายตาของคนนอก พวกเขาคือคู่รักที่สมบูรณ์แบบ บอยเป็นผู้ชายที่อบอุ่นและมั่นคง เขารักนิดสุดหัวใจ และวาดฝันถึงอนาคตที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันไปจนแก่เฒ่า ชีวิตของพวกเขาราบเรียบและมีความสุข เหมือนดั่งสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆไปตามลำคลองที่เงียบสงบ ทุกวันคือการตื่นมาเจอหน้ากัน แบ่งปันเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ และหลับไหลไปพร้อมกับความอุ่นใจที่มีอีกคนอยู่ข้างๆ ความสัมพันธ์ของพวกเขาดำเนินไปอย่างนี้มานานหลายปี จนอาจเรียกได้ว่ามันกลายเป็นความเคยชิน ความรักที่ร้อนแรงในวันวานได้แปลเปลี่ยนเป็นความผูกพันที่มั่นคง แต่มันก็เป็นความมั่นคงที่อาจจะขาดสีสันและความตื่นเต้นไปบ้างตามกาลเวลา แล้ววันหนึ่ง คลื่นลูกใหม่ก็ได้ซัดเข้ามาในลำคลองที่เคยเงียบสงบนั้น โอ๊ตหลานชายแท้ๆของบอย ได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยชั่วคราว เนื่องจากต้องเข้ามาเรียนต่อในเมือง โอ๊ตเป็นเด็กหนุ่มที่เพิ่งจะก้าวข้ามผ่านวัยรุ่นมาหมาดๆ เขามีพลังงานของคนหนุ่ม มีความฝัน มีแววตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และในขณะเดียวกันก็ยังมีความสับสนและเคว้นคว้างของวัยที่กำลังค้นหาตัวเองซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มนั้น บอยรักหลานชายคนนี้มาก เขาจึงเปิดบ้านต้อนรับโอ๊ตอย่างเต็มใจ และนิดในฐานะคนรักของบอย เธอก็ทำหน้าที่น้าสาวที่ดีอย่างไม่มีที่ติ ในช่วงแรก ความสัมพันธ์ของคนทั้งสามก็เป็นไปตามบทบาทที่ควรจะเป็น น้าบอยที่คอยดูแลหลาน น้านิดที่คอยทำอาหารอร่อยๆให้ทาน คอยซักถามสารทุกข์สุขดิบ และโอ๊ตหลานชายที่เคารพและให้ความเกรงใจผู้ใหญ่ทั้งสอง แต่คุณผู้ฟังคะ บางครั้งหัวใจก็เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราโดยสิ้นเชิง เวลาที่ผ่านไปในแต่ละวัน ได้ค่อยๆ ถักทอสายใยบางๆขึ้นมาระหว่างนิดกับโอ๊ต มันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ นิดสังเกตเห็นว่าโอ๊ตไม่ใช่แค่เด็กหนุ่มทั่วไป แต่เขามีมุมที่ลึกซึ้งและช่างคิดซ่อนอยู่ ในขณะที่บอยมักจะยุ่งอยู่กับงาน โอ๊ตจึงกลายเป็นเพื่อนคุยเพียงคนเดียวของนิดในบ้านที่เงียบเหงา บทสนทนาของพวกเขาเริ่มต้นจากเรื่องทั่วไป เรื่องเรียน เรื่องเพื่อน เรื่องเพลงที่ชอบฟัง แต่ไม่นานมันก็ค่อยๆ หยั่งรากลงลึกไปสู่เรื่องของความฝัน ความกลัว และความรู้สึกส่วนลึกในใจ นิดได้เห็นภาพสะท้อนของตัวเองในวัยเยาว์ผ่านตัวของโอ๊ต เธอได้กลับไปรู้สึกถึงความตื่นเต้น ความหลงใหล และพลังของชีวิตที่เธออาจจะหลงลืมไปนานแล้วอีกครั้ง การได้พูดคุยกับโอ๊ตมันเหมือนกับการรดน้ำลงบนดินที่แห้งผากในใจของเธอมานาน ในทางตรงกันข้ามสำหรับโอ๊ตนิดไม่ใช่แค่น้าสาวของแฟนอา แต่เธอคือผู้หญิงคนแรกที่มองเห็นตัวตนของเขาอย่างแท้จริง เธอรับฟังเขาอย่างตั้งใจ ไม่ตัดสิน และให้คำแนะนำที่เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจ ในโลกที่สับสนวุ่นวายของวัยรุ่น นิดเปรียบเสมือนท่าเรือที่ปลอดภัย ให้เขาได้พักพิงทางใจ ความใกล้ชิดเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆในแต่ละวัน ในยามที่บอยกลับบ้านดึก นิดกับโอ๊ตจะนั่งดูหนังด้วยกันที่โซฟา แบ่งปันเสียงหัวเราะและความคิดเห็น ในวันที่โอ๊ตเครียดเรื่องสอบ นิดจะเป็นคนนำนมร้อนไปให้ที่ห้อง พร้อมกับคำพูดให้กำลังใจที่แสนอบอุ่น และในวันที่นิดรู้สึกเหนื่อยล้า โอ๊ตก็จะเป็นฝ่ายชวนคุยเรื่องตลกๆ เพื่อทำให้เธอยิ้มได้ พวกเขาเริ่มแบ่งปันความลับเล็กๆ น้อยๆ ที่บอยไม่เคยรู้ เริ่มมีภาษาและสายตาที่เข้าใจกันเพียงสองคน แล้วความรู้สึกที่มันเกินเลย ก็ค่อยๆ เคลือบคลานเข้ามาในหัวใจของนิดทีละน้อย โดยที่เธอเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัว เธอเริ่มมองโอ๊ตเปลี่ยนไป จากหลานชายกลายเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้หัวใจของเธอสั่นไหวได้อย่างน่าประหลาดใจ ทุกครั้งที่บังเอิญสัมผัสโดนมือกันเบาๆ ราวกับมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน ทุกครั้งที่สบตากันนานกว่าปกติ โลกทั้งใบก็พลันเงียบงันลงไปชั่วขณะ เธอรู้สึกสับสนและรู้สึกผิดอย่างรุนแรง เธอรักบอย บอยคือผู้ชายที่ดีพร้อมทุกอย่าง คือความมั่นคงของชีวิต แต่โอ๊ตคือความตื่นเต้น คือส่วนที่มาเติมเต็มในสิ่งที่เธอไม่รู้ว่ามันขาดหายไป เธอพยายามจะถอยห่าง พยายามจะสร้างกำแพงขึ้นมา แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ แรงดึงดูดนั้นกลับยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น และเธอก็สัมผัสได้ว่าโอ๊ตเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน แล้วในคืนหนึ่ง คืนที่ฝนตกหนัก บอยติดธุระสำคัญกลับบ้านไม่ได้ ในบ้านหลังใหญ่จึงเหลือเพียงนิดกับโอ๊ตสองคน ความเงียบและความใกล้ชิดในคืนนั้น ได้กลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดี พวกเขาเปิดใจคุยกันในเรื่องที่ลึกที่สุด เรื่องของความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนี้ และในที่สุดกำแพงที่นิดพยายามสร้างขึ้นมาก็พังทลายลง ประตูห้องนอนที่ปิดลงในคืนนั้น ไม่ได้เพียงแต่การกั้นโลกภายนอก แต่ยังเป็นการเปิดประตูเข้าสู่โลกใบใหม่ โลกที่มีเพียงเขาทั้งสองคน โลกที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน ทั้งความสุข ความปรารถนา และความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจ
หลังจากคืนนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ความสัมพันธ์พิเศษของนิดและโอ๊ตดำเนินไปอย่างลับๆ ภายใต้ชายคาเดียวกันกับบอย ทุกอย่างเกิดขึ้นในพื้นที่ส่วนตัวของพวกเขา ในห้องนอนที่เคยเป็นเพียงที่พักผ่อน บัดนี้มันได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับความรักต้องห้ามของคนสองคน พวกเขาระมัดระวังตัวอย่างที่สุด ทุกการกระทำเต็มไปด้วยความหวาดระแวง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ช่างหอมหวานและน่าตื่นเต้น นิดต้องสวมบทบาทสองบทบาทในเวลาเดียวกัน บทบาทของคนรักที่แสนดีของบอย และบทบาทของหญิงสาวที่กำลังมีความรักครั้งใหม่ที่เร่าร้อนกับหลานชายของเขา มันเป็นการแสดงที่บีบคั้นหัวใจและต้องใช้พลังอย่างมหาศาล แต่คุณผู้ฟังคะ ความลับไม่มีในโลก ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามปิดบังซ่อนเร้นมันดีแค่ไหน แต่บรรยากาศที่เปลี่ยนไปภายในบ้าน เป็นสิ่งที่บอยเริ่มสัมผัสได้ ความห่างเหินเล็กๆ น้อยๆ ของนิด สายตาที่หลบเลี่ยงของโอ๊ต ความเงียบที่น่าอึดอัดที่เข้ามาแทนที่เสียงหัวเราะในบางครั้ง สิ่งเหล่านี้ค่อยๆก่อตัวเป็นความสงสัยในใจของบอยทีละน้อยทีละน้อย บอยไม่ใช่คนโง่ เขารักนิดมากพอที่จะสังเกตเห็นทุกการเปลี่ยนแปลงแม้เพียงเล็กน้อย เขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว ความสัมพันธ์ที่ดูจาสนิทสนมเกินน้าหลานของคนทั้งสอง เริ่มชัดขึ้นในความคิดของเขา หัวใจของบอยแตกสลาย ความเจ็บปวด ความสับสน ความรู้สึกเหมือนถูกหักหลังถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง เขาควรจะทำอย่างไร อาละวาด ไล่โอ๊ตออกจากบ้าน หรือบอกเลิกกับนิด แต่ลึกลงในความเจ็บปวดนั้น ความรักที่เขามีต่อนิดมันก็ยังมีอยู่เต็มหัวใจ เขาไม่อยากจะสูญเสียเธอไป ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม และแล้วในที่สุด วันที่ความจริงเปิดเผยก็เดินทางมาถึง บอยไม่ได้จับได้เพราะเห็นภาพบาดตาบาดใจ แต่เขาเลือกที่จะเป็นฝ่ายเปิดฉากพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา เขานั่งลงกับนิดและโอ๊ต บรรยากาศในตอนนั้นหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก น้ำตาของนิดไหลออกมาเป็นสาย เขาสารภาพทุกอย่าง สารภาพถึงความรู้สึกที่มีต่อโอ๊ต สารภาพถึงความสัมพันธ์ที่ล่วงเลยเส้นที่ขีดไว้ โอ๊ตเองก็นั่งก้มหน้านิ่ง ยอมรับความจริงทุกอย่างโดยไม่โต้แย้ง สิ่งที่ทุกคนคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นต่อไปก็อาจจะเป็นเสียงทะเลาะที่ดังลั่น การแตกหัก การเลือกข้าง แต่สิ่งที่บอยทำกลับทำให้ทั้งนิดและโอ๊ตต้องประหลาดใจ หลังจากที่ความเงียบเข้าปกคลุมอยู่นาน บอยก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แต่แฝงไปด้วยความเข้าใจอย่างเหลือเชื่อ เขาบอกว่าเขารู้สึกเจ็บปวด เจ็บปวดจนแทบขาดใจ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็มองเห็นความจริงบางอย่าง เขามองเห็นความรักที่เป็นของจริงในแววตาของนิดและโอ๊ต มันไม่ใช่แค่ความหลงไหลชั่ววูบ แต่เป็นความผูกพันที่ลึกซึ้ง บอยถามตัวเองว่า เขารักนิดมากพอที่จะยอมเห็นเธอไม่มีความสุข เพียงเพื่อรั้งเธอไว้กับตัวเองหรือไม่ หรือเขารักเธอมากพอที่จะยอมรับความสุขของเธอ แม้ว่าความสุขนั้นจะไม่ได้มีแค่เขาเพียงคนเดียวก็ตาม คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของเขาเป็นวันๆ และในที่สุด เขาก็ได้ค้นพบคำตอบที่น่าทึ่งที่สุด เขายื่นข้อเสนอที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไม่ได้ให้นิดเลือก แต่เขาเลือกที่จะเข้าใจและยอมรับ เขาบอกกับคนทั้งสองว่า เขาไม่อยากสูญเสียใครไปเลย ทั้งนิดผู้หญิงที่เขารักสุดหัวใจ และโอ๊ตหลานชายที่เขาเอ็นดูเหมือนน้องชายแท้ๆ หากการที่พวกเขาทั้งสามคนจะยังคงอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้ได้ หมายถึงการต้องสร้างนิยามใหม่ของคำว่าครอบครัวและความรัก เขาก็ยินดีที่จะทำ มันไม่ใช่การประชดประชัน ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการตัดสินใจที่มาจากความรักในรูปแบบที่ลึกซึ้งที่สุด ความรักที่อยู่เหนือการครอบครองเป็นเจ้าของ จากวันนั้นเป็นต้นมา บ้านหลังเดิมจึงได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ การใช้ชีวิตร่วมกัน3คน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ในช่วงแรกเต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วน ความไม่เข้าใจและการต้องปรับตัวอย่างมหาศาล พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะแบ่งปัน ไม่ใช่แค่พื้นที่ในบ้าน แต่ยังรวมถึงการแบ่งปันความรู้สึก เวลา และความใส่ใจ สังคมภายนอกอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดบาป เป็นเรื่องประหลาด แต่สำหรับคน3คนในบ้านหลังนี้ มันคือทางเดียวที่พวกเขาจะสามารถรักษาครอบครัวของพวกเขาเอาไว้ได้ นิดต้องเรียนรู้ที่จะมอบความรักและความใส่ใจให้กับชายสองคนอย่างเท่าเทียม บอยต้องเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามความเจ็บปวดและความรู้สึกเป็นส่วนเกิน และโอ๊ตต้องเรียนรู้ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และรับผิดชอบต่อความรู้สึกและการกระทำของตัวเอง ชีวิตของพวกเขาทั้ง3คน คือการเดินทางที่ท้าทายทุกกฎเกณฑ์ของสังคม คือบทพิสูจน์ของความรักที่ยอมเสียสละ และเข้าอกเข้าใจอย่างถึงที่สุด พวกเขาอาจจะไม่ได้มีความสุขสมบูรณ์แบบในทุกๆวัน ยังคงมีวันที่ต้องกระทบกระทั่งกัน มีวันที่ใครคนหนึ่งรู้สึกน้อยใจ แต่นั่นก็คือรสชาติของชีวิตไม่ใช่เหรือคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ในทุกๆคืน พวกเขาทั้ง3คนยังคงได้หลับไหลอยู่ภายใต้ชายคาเดียวกัน โดยไม่มีใครต้องสูญเสียใครไป เรื่องราวของนิด บอย และโอ๊ตก็ได้ดำเนินต่อไปในรูปแบบนี้ค่ะ รูปแบบที่พวกเขาเลือกกันเอง และสำหรับคุณผู้ฟังล่ะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวนี้ คุณคิดว่าการตัดสินใจของบอย คือการแสดงออกของความรักที่ยิ่งใหญ่ หรือเป็นเพียงการยอมจำนนเพราะไม่อยากอยู่คนเดียว คุณมองว่าความสัมพันธ์ของคนทั้ง3คนนี้ เป็นความรักที่สวยงามในรูปแบบหนึ่ง หรือเป็นสิ่งที่ผิดต่อจารีตและบรรทัดฐานของสังคม แล้วถ้าเป็นคุณล่ะคะ คุณจะสามารถรักใครสักคน มากพอที่จะยอมรับความรักของเขาที่มีต่อคนอื่นได้หรือไม่ ทุกคำตอบไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เพราะเรื่องของหัวใจเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและเป็นเรื่องส่วนบุคคลเสมอ ลองคอมเมนต์แบ่งปันมุมมองและความรู้สึกของคุณไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ทางช่องร้อยเรื่องรักอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนจริงๆค่ะ และหากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่ท้าทายความรู้สึก และชวนให้ขบคิดแบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตามช่องร้อยเรื่องรักของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวอันซับซ้อนของหัวใจในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่อยู่รับฟังเรื่องราวนี้มาด้วยกันจนจบ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ